วันนี้เราก็ หุงข้าวนะครับ ด้วย แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับจำนวน 4 แผ่นหรือ 4 แผงนะครับ ทำการอนุกรมกันนะแผ่นรุ่นนี้นะฮะพิเศษนิดนึง โวลต์จะสูง แผ่นละ 78 โวลต์นะครับ 78 โวลต์ แต่แอมป์มันน้อยนะครับ แอมป์ก็ใช้งานได้นะฮะ ผมใช้ชุดพวกนี้นะฮะ เปิดแอร์ 1.8 BTU ได้เลยนะครับ อันนี้เอามาใช้ก่อน 4 นะครับ 4 แผง ก็ต่อสายนะครับอันตรงแถบนู้นมานะฮะ จะเป็นสายลบ แถบนี้สีแดงก็จะเป็นสายบวกนะครับ ต่อเข้ามานะครับ วันนี้จะทำอะไรกันนะครับ มาดูนะครับ สายไฟก็ขึ้นมานี่เลยนะครับ ผมก็เอามาจ้ำกับปลั๊กนะครับ แต่ปลั๊กเนี่ยก็คือเสียบเข้าไปในรูนี้ ส่วนหัวปลั๊กผมก็พันผ้าเทปไว้เพื่อการไปช็อตนะครับ เพราะไฟมันแรงนะครับ แล้วทำอะไรครับตอนนี้ครับหุงข้าวนะฮะ ประหยัดค่าไฟไปนิดนึงนะครับหุงข้าวนะครับ ตั้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ นะครับ เตรียมตัว ใกล้จะได้กินแล้วนะครับหม้อข้าว เดินไฟมานะครับปลั๊กไฟ นะครับ แล้วก็ใช้ DC นะครับ ไฟเป็นไฟ DC ที่มันออกจากแผงโซลาร์เซลล์เป็น DC นะครับ เราต่อให้ได้ถึงกับ 280 โวลต์นะครับ หรือมากกว่านั้น นะครับ ตามที่หม้อเราจะรับได้นะครับ คราวหน้าเราจะลองใช้กับกระทะไฟฟ้าดูนะฮะ หินเจีย นะครับ เครื่องตัดเหล็ก แล้วก็สว่านนะฮะ จะลองใช้ดู